ดวงช่วงนี้ของคุณนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกหรือว่าอยากจะเตือนบ้างนะคะ วันนี้หญิงจะทำเป็นสามกองนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะ สามกอง หนึ่ง สอง สาม นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่ไปพร้อมกันนะ อันนี้ อันนี้เป็นไพ่พรหมยานนะคะ หญิง หญิงไปเรียนมานะ มีไพ่พรหมยาน ไพ่ออราเคิลนะคะ บางครั้งหญิงก็จะสลับไพ่อ่านไปนะคะ เพื่อความบันเทิงเนาะ แต่ว่าเวลาที่ดูดวงส่วนใหญ่ก็จะดูเป็นไพ่ทาโร่นะคะ หรือว่าไพ่ยิปซีเนาะ โอเค สามกองนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ อยากจะเตือนอะไรช่วงนี้นะคะ ที่หญิงเปิดสดๆอย่างนี้นะคะ จะได้รู้ว่าแบบเออหญิงแบบ ไม่ได้เลือกไพ่ไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าถ้ามีเวลาหญิงก็จะทำให้ดูสดๆไปเลยนะคะ จะได้ ลุ้นพร้อมกันไปเลยนะ อ้าว สามกองแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ หญิงวาง วางไปแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ ว่ากองที่หนึ่งไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ แล้วก็มีอะไรที่ไพ่อยากจะเตือนหรือเปล่านะคะ ใบที่หนึ่งนะ เป็นท้าววิรุฬหกนะคะ ใบที่สองเป็นนางเบญจกัลยานี เบญจกัลยาณีนะคะ แล้วก็ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ พญาลีจับปู่ทศกัณฐ์นะคะ โอเค หญิงรู้สึกว่าชาวกองหนึ่งนะ อาจจะใช้ชีวิตช่วงนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะอาจจะเป็นมีความทุกข์กายทุกข์ใจในเรื่องของความรักหรือว่าการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไพ่เตือนแต่เป็นลักษณะของไพ่บอกกล่าวเพื่อให้กำลังใจกับคนกองหนึ่งนะคะ ว่าสถานการณ์เนี่ยบางทีบางครั้งเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันกำลังลำบากนะคะลำบากแล้วก็อาจจะมีความทุกข์กายทุกข์ใจเกิดขึ้น แต่ไม่เป็นไรนะคะ มันจะเป็นแค่ระยะเวลาหนึ่งนะคะ ผ่านไปช่วงนี้นะคะ อีกสักนิดหนึ่งนะคะ ดวงชะตาของคุณก็จะดีขึ้นนะคะ อย่าพยายามฝืนนะคะ สิ่งที่มันเหนื่อยจนเกินไป สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราทำไปแล้วเนี่ยเราก็จะ ประสบกับปัญหาต่างๆ ให้หยุดไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกระทำอะไร ทั้งๆที่เรารู้ผลของมันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆให้มันผ่านไป สิ่งที่คุณจะต้องได้ มันจะต้องได้เมื่อเวลาจะมาถึงนะคะ โอเค มีเรื่องราวดีๆรออยู่ข้างหน้านะคะ ไม่ต้องทุกข์ใจจนเกินไป ทีนี้ไปกองที่สองนะคะ รจนากระสังทองนะคะ พระแม่ธรณีแล้วก็พระอังคารนะคะ อันนี้น่าจะเล่าถึง ลักษณะความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะยังมีปัญหาอยู่นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน ปรับตัวหากันไม่ค่อยได้นะคะ หรืออาจจะมีปัญหากับคนรักนะคะ มีความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ หรืออาจจะมีการเข้าใจผิดอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของความรักที่มันมีปัญหาตอนนี้นะคะ คุณจะต้องใช้ความอดทนนะคะ แล้วก็ มั่นคงตั้งมั่นในความดีค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าใจร้อนนะคะ ความรักของคุณนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสุขสมหวัง มีความมั่นคงรออยู่นะคะ ซึ่งความรักครั้งนี้นะคะ มันอาจจะมีลักษณะของปัญหาต่างๆมากมายนะคะ ที่เข้ามาทดสอบนะคะ กว่าคุณจะได้ลงเอยกันเนี่ยมันก็ลำบากมากๆนะคะ แต่พอคุณได้ลงเอยกันแล้วเนี่ยชีวิตคู่ของคุณนะคะ หรือว่าความรักของคุณนะ ก็จะมีความสุข มีความมั่นคงมากๆนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยสุดๆไปเลยนะคะ บางคู่บางคนอาจจะเลิกราห่างเหินกันไปก่อนสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วพอกลับมาแล้วก็ จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีความมั่นคง มีความสมหวังนะคะ รอคุณอยู่ ถ้ามีปัญหาความรักในตอนนี้นะคะ ก็สู้ๆนะคะ ค่อยเป็นค่อยๆไปนะ โอเค ใบ เอ่อ กองที่สามนะคะ พญาครุฑกับนางกากี <laughs> เมขลากับรามสูรนะคะ แล้วก็ไพ่พญาราชสีห์นะคะ โอเค กองนี้ชัดมากเลยนะคะ หญิงจะต้องบอกก่อนนะ เวลาที่เราเจอพลังงานที่มันลบๆนะคะ เราก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก บางทีมันอาจจะ เอ่อ บางทีพี่ไพ่นะคะ เขาอาจจะมาบอกอะไรเราก็ได้นะคะ ครูบาอาจารย์อาจจะส่งพลังงานแบบเนี้ยมานะคะ ทีนี้ในกองนี้อาจจะไม่เหมือนสองกองแรกนะคะ สองกองสองกองแรกก็ยังมีความสุขสมหวังรออยู่นะกองนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กำลัง ลัง ลังเลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ อยู่ในสถานการณ์เราสองสามคนนะคะ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ทั้งรักทั้งทุกข์ทั้งเป็นทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะนะคะ อาจจะไปทางร้องไห้มากกว่าหัวเราะนะคะ ทีนี้ ถ้าเราเจอคู่ที่ไม่ใช่นะคะ เราจะมีความทุกข์ไปนิดหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะยิ่ง เอ่ออยู่ในช่วงที่แบบเออมีกรรมเรื่องความรักกำลังทำงานนะ อาจจะตกเป็นมือที่สามนะคะ หรือมือมีมือที่สามเนี่ยมาแทรกกลางความรักของเรานะคะ ทีนี้นะคะ ให้เราพยายามมองในสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในจุดที่ไม่ถูกนะคะ ให้ถอยออกมานะคะ มันไม่คุ้มค่าที่จะลงทุนหรือลงไปเล่นกับเกมนี้นะคะ ถอยด่วนนะคะ โอเคสำหรับใครที่ลังเลเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็แม่มันแบบเนี้ยหนูแบบไม่โอเคเลยอย่างเงี้ยนะคะ มันแบบมีความรักเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรหนูอยู่หรือเปล่านะคะ ไพ่คู่แค้นขึ้นมานะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ <laughs> ถอยเลยนะคะ ถ้าถอยแล้วคุณจะทุกข์ใจแป๊บเดียวนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถทำใจได้นะคะ บางทีมันอาจจะมีความสุขรอเราอยู่ข้างหน้าคนที่ใช่นะคะ คนที่เหมาะกับเรานะคะ คบแล้วชีวิตเราดีขึ้น ไม่ต้องมานั่งคิดมาก ประสาทรับประทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทิ้งไปเถอะนะคะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สำหรับใครยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้ ใครอยากปรึกษาปัญหาชีวิต ปัญหาส่วนตัวนะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ